งานเข้า หนุ่มเบียร์ขับรถ รองเท้าหลุด ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ สุดท้าย พี่ตูมตามบอก โอ้ย มันคือบ่เข้าจักเทื่อว่ะ พี่ตูมตามลงจากรถไปใส่ให้นะคะ ตอนนี้ แสดงว่าลาวหนหวยเด้นี่ <laughs> แสดงว่าลาวหนหวยให้หนุ่มเบียร์แล้ว เกือบหลุด เกือบหลุด ปกติไอ้ตูมตามลาวบ่ขับรถมักง่ายได้ รถคนอื่น แต่นี่ลาวคือสิโมโหว่ะ หงุดหงิดให้หนุ่มเบียร์ว่ะ หนุ่มเบียร์นี่บ่ได้เรื่องเลยว่ะ อ้าว หนุ่มเบียร์ขึ้นขับของพี่ตูมตาม พี่ตูมตามขึ้นขับของหนุ่มเบียร์ แผนกสั่งการชี้โบ้ชี้เบ้ เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า ไป พี่ตูมตาม บ่ได้เฮ็ดดอกเวียก คาแต่ใส่แต่แท็กรถอยู่นี่ล่ะเบียร์เอ้ยเนาะ ไป ใกล้แล้ว ไอ้เบียร์แกล้งแน่เลย มันแกล้งให้แท็กหลุดเด้อ ที่เขาใส่ เขาใส่แป๊บเดียว ตัวเองใส่ตั้งครึ่งวันยังไม่เสร็จ ไม่ใช่หรอก เองแก้ตัว บักเสียงเมียง บ่ได้หยังดอกแต่ละมื้อบักเบียร์ <laughs> ตาย บักเสียงเมียง
ไปปาดบนถนนเลย